Nissan Teana ครับ D segment นานๆ จะมีสักคันนะสำหรับรถผู้บริหารแบบนี้นะครับ สองห้าศูนย์ XV ตัวท็อปสุดนะครับ รถคันนี้ปี สองพันสิบแปด จดทะเบียน สองพันสิบเก้า รถของศูนย์นิสสันเองนะครับ คันนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าประวัติดีมากๆนะครับ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักเลขไมล์แท้ไม่เคยจมน้ำไมล์แท้ๆใช้น้อยนะครับ แปดหมื่น โลเท่านั้นกับ Nissan Teana สองห้าศูนย์ XV ตัวท็อป คันนี้พิเศษอย่างไรนะครับ แตกต่างจากที่เราเห็นในตลาดยังไงบ้างนะครับ ก็ลองมาดูก่อนเลยครับ ตัวท็อปสุดของ Teana เนี่ยนะครับเขาจะได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามานะครับ ได้ซันรูฟมานะครับ ซึ่งตัว สองร้อย เนี่ยไม่มีส่วนใหญ่จะเป็น สองร้อย คันนี้นะครับเป็นตัวท็อปสุด สองห้าศูนย์ XV ครับ จากตอนป้ายแดงเนี่ยล้านกลางๆนะครับ ตอนนี้ราคาเหลือเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคานี้เนี่ยกับ Nissan Teana ตัวท็อปสุด สองห้าศูนย์ XV เครื่อง สี่ สูบ สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ อ่า ซี วี ที นะครับ แล้วก็ชุดแต่งรอบคันหลังคาซันรูฟนะครับ เบาะ Welcome Seat เครื่องเสียง Bose นะครับ สิบ ทิศทางนะครับ ก็พลาดไม่ได้ ใครหาอยู่นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์จากตอนป้ายแดงใช้มาแค่ แปดหมื่น โล ประวัติศูนย์ครบๆเลย หาอยู่ก็ลองมาดูคันนี้ก่อนนะครับสำหรับ Nissan Teana สองห้าศูนย์ XV คันนี้ครับ